เจ๋งจริงๆกว่าจะหาได้มามันยากลำบากเหลือเกิน
ใช่ใช่หายากมากเลยอ่ะ
พี่สิทธิ์พี่แต่จริงๆแล้วเราก็ตั้งใจหามาให้พระถังซัมจั๋งกันเลยเนี่ย <laughs> อาจารย์ชื่ออาจารย์ โอ้
พระถังซัมจั๋งหายไปไหน
ว่าต้องไปหากันแล้วล่ะ
แล้วจะช้าทำไมรีบไป
ไปแล้ว
ขี่ม้าตายไป3 ตัว
ไอ้ยาพระถังหายไปอ่ะ น้องคนสวยครับจำไว้นะครับหล่อๆแบบนี้ลูกผมเอง
ลูกอาจารย์
ลูกอาจารย์เหรอ
ลูกแกที่ไหนหรอ
จางครับหาไม่เจอเห็นไหมครับเห็นมาทางนี้บ้างไหมครับ
ช่วยเราหาทางกันหน่อยนะครับ
เห็นพระถังซัมจั๋งไหมครับพี่จะจับผมนะครับผมทำตามหน้าที่ครับ
เราไปให้ทางนู้นจะตามไหม นั่นไงเขาประกาศเหมือนกันด้วย
อาจารย์เป็นบ้าน
พระอาจารย์หาย
ผมหน่อยครับพี่ครับ ไม่มีใครช่วยเราเลยอ่ะ
พระถังซัมจั๋งนี่นะเป็นคนใจดี
ทุดงไปนู่นไปนี่ไปหาพระไตรปิฎก
ตามหาพระถังอ่ะ